สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปกดไลค์กดแชร์คลิปให้น้องนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับเครื่อง Epson L นะครับ3150นะครับเครื่องนี้ลูกค้าแจ้งมาก็คือสีเหลืองไม่ออกสั่งล้างหัวพิมพ์ก็ออกแต่ใช้ไปสักพักก็ไม่ออกนะครับอาการนี้นะเบื้องต้นนะครับเราอย่าไปสั่งล้างหัวพิมพ์เยอะถ้าเราสั่งล้างหัวพิมพ์บ่อยเครื่องจะนับจำนวนในการทำงานของตัวเครื่องนะครับเครื่องจะฟ้องว่าซับหมึกเต็มนะครับหรือเครื่องจะมีปัญหาในเรื่องของผ้าซับหมึกนะครับผมถ้าสมมติว่ามันไม่ออกในลักษณะนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูก่อนนะครับว่ามันไม่ออกแบบไหนนะครับ หลายๆคนมีปัญหาตรงนี้นะครับผมเครื่องรุ่นนี้ผมบอกเลยว่า มันชอบมีปัญหาในเรื่องของการดูดหมึกนะครับพวกชุดปั๊มนะครับผม เดี๋ยวผมจะสั่งปริ้นนะครับหรือสั่ง test จากคอมพิวเตอร์นะครับผม ทดสอบการพิมพ์นะครับ ตัวดึงกระดาษดูกระดาษไม่ค่อยดีด้วยนะครับ เดี๋ยว test ใหม่นะครับเมื่อกี้มันดึงกระดาษไม่ดีนะครับผม เดี๋ยวเราจะ test ตัว feed ให้ลูกค้าด้วยนะครับ เจอปัญหาบ่อยนะครับ1ชุด feed 2ชุดปั๊มนะครับหมึกไม่ออกนะครับผม เนี่ยมันดึงกระดาษไม่ค่อยลงเห็นไหมครับ อาจจะ ต้องใช้มือช่วยผลักนะครับผมช่วยดันนะ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราจะเช็คตัวฟีดของลูกค้าด้วยนะครับผม นี่นะครับสีเหลืองไม่ออก เห็นไหมครับสีเหลืองไม่ออกนะครับเพิ่งปริ้นไปแค่ ประมาณ 6,000 กว่าแผ่นนะครับอาการนี้เบื้องต้นนะเดี๋ยวปิดเครื่องก่อนนะครับ ปิดเครื่องแล้วก็เราจะถอดน็อตนะครับ2ตัวนี้นะครับผม เบื้องต้นเราอาจจะต้องเช็คนะครับตัวน้ำหมึกด้วยนะครับผมน้ำหมึกในตัว damper นะครับหรือในตัวใส่น้ำหมึกนะ จากนั้นเรายกขึ้นนะครับ ยกฝาขึ้นนะฮะยกเบาๆนะครับเดี๋ยวสายแพรหลุดนะครับ จากนั้นเนี่ยเราใช้ไขควงนะครับค้ำไว้นะครับ ในลักษณะนี้นะครับผม แล้วเราก็เช็คตัวน้ำหมึกในนี้ด้วยนะครับ ว่ามีหมึกไหมนะครับผม นี่ฮะ เช็คดูด้วยนะครับ สีเหลืองที่ไม่ออกนะครับผม เช็คดูด้วยนะถ้าไม่มีหมึกก็ใช้สลิงดูดนะครับ ดูดเข้านะครับผม เห็นไหมครับหมึกมันแห้งนะครับ หมึกมันแห้งผมก็จะใช้ตัวสลิงนะครับทำการดูดน้ำหมึกนะครับผม นี่นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ แล้วดูดนะครับผม ครับ แล้วถอดออกนะครับ ดูสังเกตนะครับ ถ้าหมึกมันดูดกลับแสดงว่าตัว damper ตัวนี้มีปัญหานะครับ เราเปิดจุกด้วยนะครับ หลังจากดูดเสร็จเพื่อให้อากาศมันไล่นะครับ ไล่อากาศนะจุกตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็ปิดลงคืนนะครับ ใส่ตลับเข้าคืนแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ มีอีกหนึ่งวิธีนะครับ ผมมีอีกหนึ่งวิธีตอนนี้ตลับมันมาอยู่ฝั่งชุดปั๊มแล้วนะครับ ผมเราจะถอดสายหมึกนะครับ อันนี้คือสายหมึกทิ้งนะครับ ผม เราถอดออกได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ผม จากนั้นนะครับ ผมจะใช้เนี่ยฮะ ท่ออันนี้เป็นท่อสาย แท้งของเครื่องแคนนอนนะครับ ที่เราประกอบแท้งเองนะครับผมจะต่อในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นผมจะใช้ตัวสลิงนะครับ ดูดน้ำหมึกนะครับ ผม ตัวสลิงนะครับนี่ใส่จุกยางแบบนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการดูดน้ำหมึกนะครับ ผม นี่นะครับ เห็นไหมครับ น้ำหมึกมันจะไหลนะครับ ผม นะครับ นี่ครับดูดประมาณนี้นะครับ ผมนี่นะครับพอเราดูดเสร็จนะครับ เราเปิดตรงนี้ด้วยนะครับไล่อากาศนะครับ เนี่ยแล้วก็ปิดคืนนะครับ จากนั้นให้เราทำการล้างหัวพิมพ์นะครับ ทำการเปิดเครื่องนะ นี่ครับแล้วผมจะสั่งล้างหัวพิมพ์สังเกตว่าหมึกนะครับ มันจะโดนดูดมาด้านหลังได้ไหมนะครับผม สั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านตัวคอมพิวเตอร์นะครับหนึ่งรอบนะครับผม ตอนเราสั่งล้างเราสังเกตนะครับว่า นี่ครับเห็นไหมฮะ นี่ ถ้ามันดูดมาได้นะครับ แสดงว่าปั๊มไม่มีปัญหาแต่ถ้าเราล้างแล้วตัวนี้มันดูดมาไม่ได้นะครับ ตัวปั๊มนะครับ ตัวปั๊มตัวรีดหมึกมีปัญหาเราอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับผม เห็นไหมฮะ ดูใกล้ ก็คือเวลาเราจะล้างเนี่ยเราต้องถอดออกมาแบบนี้เราถึงจะรู้ว่าตัวดูดหมึกเนี่ยมันสามารถดูดน้ำหมึกได้ไหมนะครับนี่เห็นไหม มันต้องดูดมาทิ้งแบบนี้นะครับ นี่ถ้ามันดูดมาไม่ได้หมึกยังไงก็ไม่ออกนะครับผมเดี๋ยวขั้นตอนนี้เดี๋ยวรอให้เครื่องล้างให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเช็คตัวฟีดกระดาษให้ลูกค้านะครับผม ครับหลังจากที่เราดูดตัวน้ำหมึกนะครับพวกนี้แล้วแล้วก็สั่งล้างหัวพิมพ์แล้วเดี๋ยวเรามา test กันดูนะครับว่าสีเหลืองจะออกหรือเปล่านะครับผมหรือสีเหลืองจะใช้ได้ไหมนะครับผมจะเป็น test นะครับผ่านตัวคอมพิวเตอร์นะครับ นี่นะครับ สีเหลืองนะครับออก 100% แล้วนะครับผมสีดำมีขาดอยู่นิดนึงนะครับเดี๋ยวก็หายนะครับอาการนี้เพราะว่ามันไม่ได้ตันเนาะบางทีหัวมันสกปรกเดี๋ยวเราปิ้นไปเดี๋ยวอาการนี้ก็หายไปนะครับผมแต่ตอนนี้คือสีเหลืองก็ใช้งานได้ 100% เห็นไหมครับส่วนตัวดึงกระดาษนะ ตัวนี้มันสามารถทำความสะอาดได้นะครับผมมันสามารถทำความสะอาดได้นะครับก็เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดตัวฟีดกระดาษนะครับผมหรือตัวดึงกระดาษนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีแก้ไขปัญหาหมึกไม่ออกนะครับผมก็ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะเป็นคลิปที่แบบ สอนล้างหัวพิมพ์นะครับผมเดี๋ยวคลิปถัดไปนะครับจะเป็นคลิป สอนทำความสะอาดตัวฟีดนะครับผมคลิปนี้ก็จะ เป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อพี่จะได้ไม่งงนะครับผมก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับในการไล่น้ำหมึกนะครับ ไล่หมึกเข้าในตลับนะครับดูดหมึกนะครับล้างหัวพิมพ์เพื่อที่จะให้ตัวสีนะครับออกนะครับผมส่วนคลิปถัดไปนะครับต่อจากคลิปนี้เลยนะก็จะเป็นการทำความสะอาดชุดฟีดตัวนี้นะครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ